สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้า Next Gen Wildtrak นะคะดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นชุดแต่งของ Hamer รอบคันเลยนะคะสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะไมค์ต้องบอกเลยว่าเป็นสุดไอเทมมากๆสำหรับเป็นแนวทางการตกแต่งให้กับพี่ๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะไมค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ไมค์ทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันค่ะ เริ่มในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นทรงของ Raptor จะมาเป็นตัวฟอนต์ F O R D และในตัวฟอนต์เนี้ย อันนี้ก็คือจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือทำเป็นสีดำตัดด้วยสีเหลืองนะคะ ยังไม่พอนะคะ ถัดมาด้านบนเขาจะมาพร้อมกับตัวสกู๊ปทรงฟีดจะทำเป็นสี two-tone เช่นกันอ่าแล้วก็จะใส่เป็นตัวม้านะคะ ก็คือเป็นสีเหลือง แล้วก็นี่เลยนะคะไอเทมนะคะ สุดของเราก็จะมาเป็นตัวกันชนหน้าเหล็กนะคะ ก็จะมาเป็นงานของ Hamer ด้านหน้าของเขาคือดุดันแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของ King Series และสำหรับตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ สีแดงตัวนี้ให้ด้วยอ่าแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะนี่สำหรับตัวไฟ เขาก็จะมีไฟหรี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ daylight ให้ด้วย ไฟของเรานะคะก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี อยู่แล้ว เสริมความหล่อด้วยตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวชุดครอบไฟหน้า ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อของเขาก็จะมาเป็นงานซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นลายฟันเฟืองแบบนี้ ก็จะเพิ่มความดุดันยิ่งขึ้นอ่าอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ หก นิ้วนะ ก็คือแบบว่า เราจะเห็นแต่แบบมีหมุดนะ แต่นานๆทีจะเห็นมาเป็นแบบนี้คือใส่เข้ามานะคะ กับตัวนี้ก็คือลงตัวกันมากๆสำหรับคันนี้ไมค์ต้องบอกก่อนนะว่าไมค์ได้ทำนะคะ การยกหน้าสามก็คือจะดูใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะเปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวปีกนกนะคะ เป็นของโยงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ปีกนกของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับองศานะคะ แก้ปัญหาสั่นสะเทือนด้วยการปรับมุมล้อให้รับกับองศาของลูกหมาก เพราะว่าตัวนี้เราได้ทำการยกไป เออ เราจะต้องทำการชดเชยให้เขานะคะ เพราะว่าแบบว่าที่เปลี่ยนจากการยกสูงขึ้นน่ะก็คือ องศาที่เปลี่ยนไปทั้งมุม camber ซึ่งเกี่ยวกับองศาการกินยางและมุมเลี้ยวหรือมุมนะคะ caster ทำให้พวงมาลัยนิ่งและตอบสนองในการขับขี่ยิ่งขึ้นด้วย และยังไม่พอนะคะสำหรับตัวนี้ เราได้เปลี่ยนในส่วนของตัวโช้คนะคะ ก็จะมาเป็นโช้คของ Profender ตัวนี้ก็จะเป็น monotube นะคะ สองจุดศูนย์ สามารถปรับได้ แปด ระดับเลยนะคะ โช้คตัวนี้นะคะ จุดเด่นๆของเขาเลยนะคะ เขาจะมาเป็นโช้คอัพนะคะ แบบกระบอกเดียว ปรับความหนุบนะคะได้ แปด ระดับ ปรับความสูงจากจานรองสปริงได้ด้วยสตั๊ดปรับเกลียว แล้วก็สามารถปรับซ่อมได้โดยแบบว่ามีทางบริษัทรองรับในเรื่องอะไหล่ได้ด้วยอ่าแล้วก็ sub tank ของเขานะคะ แยกต่างหากระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะอ่าตัวนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเราได้ทำการยกไปอ่ะเราได้เปลี่ยนในช่วงล่างทั้งหมดอ่ะก็คือมันจะดีมากๆเลย และตัวนี้ก็คือโช้ครุ่นเป็นการปรับระดับนะคะ การไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ จาก sub tank มายังกระบอกสูบ ตัวนี้อย่างที่ไมค์บอกว่าก็คือปรับได้ถึง แปด ระดับ แล้วก็แต่ระดับของเขานะคะ ความนุ่มหนึบอ่ะก็คือจะต่างกันอยู่ที่ สิบ นะคะ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอ่าแล้วก็นี่เลยนะคะล้อยางนะคะเราก็ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วย ก็จะเป็นส่วนยางของออสโตนนะคะ ยาง สามสิบสาม ตัวนี้พี่ๆเข้ามาดูดอกยางนะคะ ยางเขาจะเป็นยางมัดอ่าตัวนี้ก็จะไว้ออฟโรดโดยตรงเลยนะ ยางมัดแล้วก็คือดอกยางจะกว้างนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้น แล้วใส่ในส่วนของตัวล้อนะคะที่เป็นลายอ่าออฟเซ็ตตัวนี้ก็จะอยู่ที่ออฟเซ็ตลบที่ สี่สิบสี่ ลายของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยขีบเงินอ่าสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ คือโหดมาแล้วสติกเกอร์ก็ต้องโหดเข้าไปด้วย นี่ก็จะมีในส่วนของตัวม้าแล้วก็ตัวฟอร์ดเข้ามาแบบนี้ ในส่วนของตัวบันไดข้างก็จะเป็นของ Shadow นะคะ ก็ตัวนี้ก็กำลังฮอตฮิตนิยมมากๆเลย ก็เป็นงานของ Hammer เช่นกันนะคะ ก็แข็งแรงตัวนี้นี่และสำหรับตัวนี้พี่ๆเห็นไหมว่าเขาจะไม่ได้เรียบไปเลยนะคะ เขาจะออกแบบว่าสักๆเพราะว่าป้องกันนะคะ การลื่นเวลาเราแบบว่ายืนเหยียบหรือว่าอะไรอย่างนี้ สำหรับนะคะด้านหลังของเขานะคะตัว sport bar roll bar ที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะเป็น roll bar นะคะ Warrior อ่าเป็นรุ่นนะคะที่เป็นแบบว่าทรงสั้น ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกไฟถอยให้ด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เสริมด้วยตัวชุดครอบไฟให้ด้วยอ่าแบบนี้เลย แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ ก็ยังคงเน้นเป็นตัวม้าอ่าแล้วก็จะใส่ในส่วนของตัว Ranger ที่เป็นสติกเกอร์แบบนี้ด้วย สำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ เขาก็จะมาเป็นรุ่นของ Nova Series อ่าสำหรับตัวนี้ก็คือมีห่วงลากจูงเหมือนกัน แล้วก็ไฟถอยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังถึงเราจะเปลี่ยนในส่วนของตัว ชุดอุปกรณ์ตกแต่งไป แต่ก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม นี่เลยสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างพี่ๆสำหรับคันนี้เออไม่ต้องแบบว่าแนะนำเลยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบว่าเน้นในเรื่องลุยหรือว่าออฟโรดเออแบบนี้คือหมายว่าตอบโจทย์พี่ๆมากเลยนะเออสวยงามอะบอกเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็โทรหาไม้ได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ อยากได้ข้อเสนอแบบไหนแจ้งกับไมค์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ